หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องยนต์เล็กแก๊สโซลีน ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องยนต์เล็กแก๊สโซลีน ระบบน้ำมันเชื้อเพลิง ประกอบด้วยการจัดส่งน้ำมันเชื้อเพลิงในปริมาณที่ถูกต้อง ซึ่งจะถูกฉีดเข้าไปในกระบอกสูบที่เวลาอันเหมาะสม การจัดส่งน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนหรือหลังเวลาดังกล่าว จะทำให้เกิดการสูญเสียกำลังงานจากการเผาไหม้ในเวลาที่ไม่เหมาะสม มีผลต่อการทำงานของเครื่องยนต์ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ความเร็วสูง อัตราความเร็วในการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหมาะสม ซึ่งจะทำให้เครื่องยนต์เดินได้เรียบ การแตกตัวเป็นฝอยละเอียดของน้ำมันเชื้อเพลิง และรูปแบบการฉีด จะทำให้เกิดการผสมระหว่างน้ำมันเชื้อเพลิงกับอากาศอัด ทำให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ เครื่องยนต์เดินเรียบ และให้กำลังงานสูงสุด ส่วนประกอบของระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องยนต์เล็กแก๊สโซลีน ส่วนประกอบของระบบน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนที่สำคัญ ประกอบด้วย 1. ถังน้ำมัน เครื่องยนต์เล็กถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะติดตั้งอยู่ด้านบนของเครื่องยนต์ เพื่อให้น้ำมันเชื้อเพลิงไหลลงคาร์บูเรเตอร์ได้ง่าย เนื่องจากเครื่องยนต์เล็กจะใช้แรงดึงดูดของโลก ส่วนบนของถังน้ำมันจะเป็นที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิง โดยมีฝาปิดและที่ฝามีรูระบายอากาศ เพื่อไม่ให้ถังเกิดสุญญากาศ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงส่วนมากทำจากแผ่นเหล็กปั๊มขึ้นรูป ภายในทาด้วยวานิชเพื่อป้องกันการกัดกร่อน ขนาดความจุของถังน้ำมันขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องยนต์ 2. ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง เมื่อถังน้ำมันอยู่ในตำแหน่งระดับเดียวกันกับคาร์บูเรเตอร์หรืออยู่ต่ำกว่า จึงต้องมีการติดปั๊มทำหน้าที่ดูดน้ำมันเชื้อเพลิงจากถังน้ำมันส่งไปยังคาร์บูเรเตอร์ตามความเร็วของเครื่องยนต์ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงมีสองชนิดคือ แบบกลไกและแบบไฟฟ้า ที่นิยมใช้กับเครื่องยนต์เล็กจะเป็นชนิดที่ใช้กลไก เนื่องจากติดตั้งได้ง่ายและใช้งานได้สะดวก ตัวปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงจะมีตัวกรองน้ำหรือเศษฝุ่นละอองหรือไม่ขึ้นอยู่กับการออกแบบของผู้ผลิต คาร์บูเรเตอร์ ทำหน้าที่ผสมอากาศเข้ากับน้ำมันเชื้อเพลิงในปริมาณที่เหมาะสมก่อนถูกดูดเข้ากระบอกสูบ คาร์บูเรเตอร์ติดตั้งอยู่กับเครื่องยนต์ใกล้วาล์วไอดี เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่ลงในจังหวะดูด อากาศจะถูกดูดเข้าท่อตรงปลายเปิด และไหลเข้ากระบอกสูบโดยผ่านทางท่อวาล์วไอดี ขณะที่อากาศไหลผ่านคอขอดจะมีอัตราเร็วเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันความดันจะลดลง ความดันต่ำบริเวณคอขอดนี้จะมีประโยชน์สำหรับดูดน้ำมันเชื้อเพลิง ทำงานร่วมกับส่วนที่สำคัญคือ วาล์วปีกผีเสื้อ วาล์วโช้ค หมุดเกลียวปรับส่วนผสมอัตราเร็วสูง คาร์บูเรเตอร์ที่ใช้กับเครื่องยนต์โดยทั่วไป แบ่งออกได้ดังนี้ 3.1 คาร์บูเรเตอร์แบบดูด 3.2 คาร์บูเรเตอร์แบบลูกลอย 3.3 คาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟรม 3.4 คาร์บูเรเตอร์แบบวาล์วเลื่อน 4. ตัวควบคุมอัตราเร็ว การควบคุมอัตราเร็วของเครื่องยนต์สามารถควบคุมได้ด้วยวาล์วปีกผีเสื้อ กล่าวคือ ถ้าเปิดวาล์วปีกผีเสื้อกว้าง เครื่องยนต์จะวิ่งด้วยอัตราเร็วสูง แต่ถ้าปิดวาล์วปีกผีเสื้อ เครื่องยนต์จะวิ่งด้วยอัตราเร็วต่ำ จึงต้องมีการใช้ตัวควบคุมอัตราเร็วของเครื่องยนต์ที่เรียกว่า กัฟเวอร์เนอร์ เพื่อป้องกันไม่ให้ความเร็วรอบของเครื่องยนต์สูงมากจนเกินไป ตัวควบคุมอัตราเร็วจะควบคุมและรักษาอัตราเร็วของเครื่องยนต์ให้สม่ำเสมอในทุกสภาพของภาระงาน ตัวควบคุมอัตราเร็วมีสองแบบคือ แบบแผ่นรับลมและแบบกลไก 4.1 ตัวควบคุมอัตราเร็วแบบแผ่นรับลม 4.2 ตัวควบคุมอัตราเร็วแบบกลไก 5. กรองอากาศ อากาศภายนอกเป็นอากาศที่สกปรก เพราะว่ามีฝุ่นละอองต่างๆปะปนอยู่มาก อากาศสกปรกจะทำให้เครื่องยนต์สึกหรอเร็วกว่าปกติ จึงต้องมีหม้อกรองอากาศกรองอากาศให้สะอาดก่อนเข้าสู่กระบอกสูบของเครื่องยนต์ กรองอากาศที่ใช้กับเครื่องยนต์โดยทั่วไปมีดังนี้ 5.1 กรองอากาศแบบอาบน้ำมัน 5.2 กรองอากาศแบบแห้ง การถอดประกอบคาร์บูเรเตอร์ชนิดต่างๆ เมื่อตรวจพบว่าคาร์บูเรเตอร์เกิดการขัดข้อง จำเป็นจะต้องถอดออกจากเครื่องยนต์เพื่อทำการปรับแต่ง ซึ่งแต่ละชนิดมีวิธีที่แตกต่างกันที่สำคัญ ดังนี้ 1. คาร์บูเรเตอร์แบบดูด เริ่มจากการถอดคาร์บูเรเตอร์และถังน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นชุดเดียวกันออก ระวังอย่าให้กลไกควบคุมอัตราเร็วเสียหาย คาร์บูเรเตอร์แบบที่มีสวิตช์หยุดติดอยู่ควรถอดสายดินออกด้วย หลังจากถอดคาร์บูเรเตอร์ออกจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงแล้ว จึงเริ่มตรวจสอบสิ่งสกปรกในถังและทำความสะอาด ถอดวาล์วปีกผีเสื้อออกเพื่อทำความสะอาด หลังจากนั้นแล้วจึงประกอบกลับเข้าไปตามเดิม ท่อน้ำมันเชื้อเพลิงบรรจุลูกปืนกันกลับและตะแกรงกรองละเอียด ลูกปืนจะต้องเคลื่อนที่อย่างอิสระจึงจะทำงานได้อย่างเหมาะสม ควรเปลี่ยนท่อน้ำมันใหม่ถ้าไม่สามารถทำความสะอาดลูกปืนและตะแกรงกรองได้ ควรเอาท่อไนลอนออกถ้าต้องแช่คาร์บูเรเตอร์ในถังทำความสะอาดนานเกินครึ่งชั่วโมง การถอดและการใส่ท่อไนลอนให้ใช้ประแจกระบอก การถอดท่อทองแดงออกให้ยึดด้วยปากกาแล้วงัดออก การใส่ท่อทองแดงเข้าไปที่นั่นทำได้โดยการวางท่อทองแดงและคาร์บูเรเตอร์ในปากกา จากนั้นจึงหมุนปากกาให้กดท่อทองแดงเข้าไปในคาร์บูเรเตอร์ คลายวาล์วเข็มและสปริงออก ตรวจสอบบริเวณด้านปลายของวาล์วเข็มว่ามีรอยขีดข่วนหรือสันนูนหรือไม่ วาล์วเข็มที่เสื่อมสภาพไม่สามารถควบคุมอัตราส่วนผสมระหว่างน้ำมันเชื้อเพลิงและอากาศได้อย่างเหมาะสม จึงควรหมั่นทำความสะอาดวาล์วเข็มและบ่าเข็มอยู่เสมอ การเปลี่ยนวาล์วเข็มใหม่ควรเปลี่ยนบ่าวาล์วเข็มใหม่ด้วย หลังจากทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆเรียบร้อยแล้ว จึงประกอบเข้าที่ตามเดิม โดยยึดคาร์บูเรเตอร์ติดกับถังน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นชุดเดียวกันก่อนประกอบเข้ากับเครื่องยนต์ 2. คาร์บูเรเตอร์แบบลูกลอย การถอดคาร์บูเรเตอร์แบบลูกลอย เริ่มจากการคลายหมุดเกลียว2ตัวที่ใช้ยึดคาร์บูเรเตอร์กับเครื่องยนต์ แล้วจึงถอดท่อน้ำมันเชื้อเพลิง วาล์วปีกผีเสื้อ และกลไกของตัวควบคุมอัตราเร็ว ถอดหมุดเกลียวปรับส่วนผสมเดินเบาออก คลายแป้นเกลียวที่ยึดหมุดเกลียวปรับส่วนผสมอัตราเร็วสูงออก ถอดวาล์วปีกผีเสื้อออก ถอดหมุดเกลียวที่ยึดเรือนคาร์บูเรเตอร์ส่วนบนและส่วนล่างออก ถอดสลักลูกลอย ลูกลอย และวาล์วเข็มออก ตรวจสอบลูกลอยว่ามีการรั่วไหลหรือไม่ หรือถ้าลูกลอยบุบสลายควรเปลี่ยนใหม่ ถ้าชิ้นส่วนใดของอุปกรณ์เกิดการเสียหายหรือชำรุด ควรเปลี่ยนใหม่และควรใช้ประเก็นใหม่ทั้งหมด เมื่อประกอบชิ้นส่วนกลับเข้าที่ หลังจากใส่ประเก็นเข้ากับตัวเรือนส่วนบน และติดตั้งวาล์วเข็มพร้อมลูกลอยแล้ว ควรตรวจสอบดูว่าลูกลอยขนานกับเรือนที่ติดตั้งหรือไม่ ถ้าไม่ขนานกันให้ปรับกระเดื่องบนลูกลอยตามกำหนด ระยะการตั้งลูกลอยให้เหมาะสมโดยใช้สเกลจนกระทั่งขนานกันและอย่าออกแรงกดบนลูกลอย การประกอบชิ้นส่วนต่างๆ ควรใช้ประเก็นชุดใหม่ทั้งหมด การประกอบหมุดเกลียวปรับส่วนผสมเดินเบา และหมุดเกลียวปรับส่วนผสมอัตราเร็วสูงนั้น ให้ขันหมุดเกลียวทั้งสองจนกระทั่งชนกับบ่ารองรับ แล้วจึงหมุนหมุดเกลียวปรับส่วนผสมเดินเบากลับประมาณ 3 ใน 4 รอบ และหมุนหมุดเกลียวปรับส่วนผสมอัตราเร็วสูงกลับประมาณ 1 ใน 2 รอบ อย่าขันแป้นเกลียวยึดจนแน่นเกินไป การตั้งค่าด้วยวิธีนี้จะใกล้เคียงกับความเหมาะสม การตั้งค่าที่แน่นอนจะทำอีกครั้งหนึ่งหลังจากเดินเครื่องยนต์แล้ว 3. คาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟรม การถอดคาร์บูเรเตอร์แบบนี้ควรทำความสะอาดอุปกรณ์ภายนอกเสียก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกตกเข้าไปในเรือนเครื่องยนต์ การถอดเริ่มจากถอดท่อน้ำมัน กลไกวาล์วปีกผีเสื้อ โดยถอดหมุดเกลียวยึดฝาครอบและถอดฝาครอบออก ถอดประเก็นปั๊มและไดอะแฟรมปั๊ม ปลดตะแกรงกรอง คลายหมุดเกลียว ถอดฝาครอบแผ่นไดอะแฟรมและประเก็นออก ถอดหมุดเกลียวยึดสลักของจุดหมุน สลักแขนควบคุม สปริง และวาล์วเข็มออก เมื่อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนประกอบเข้าด้วยกัน ควรเป่าด้วยลมเพื่อกำจัดสารละลายที่ใช้ในการทำความสะอาดออกให้หมด รวมทั้งช่องทางเดินน้ำมันเชื้อเพลิงก็ควรทำความสะอาดด้วยลมเช่นกัน อย่าใช้ลวดแยงเข้าไป ขณะประกอบแขนควบคุมให้ใส่สปริงเข้าที่เดิมและอย่ายืดสปริงออก การตั้งแขนควบคุมที่เหมาะสมจะทำให้มีน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าเต็มห้องน้ำมันเชื้อเพลิง วาล์วควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงควบคุมปริมาณน้ำมัน ซึ่งสามารถปั๊มน้ำมันเข้าคาร์บูเรเตอร์ได้ด้วยปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง วาล์วนี้ทำงานได้ด้วยอาศัยการทำงานของแผ่นไดอะแฟรม สปริง และแขนควบคุม ซึ่งจะมีผลต่ออัตราส่วนระหว่างอากาศกับน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้ามีสิ่งสกปรกปะปนมากับน้ำมันเชื้อเพลิง สิ่งสกปรกเหล่านี้จะจับเกาะบริเวณวาล์วและบ่าวาล์ว ทำให้วาล์วปิดไม่สนิท น้ำมันเชื้อเพลิงจะไหลเข้าห้องน้ำมันเชื้อเพลิง และเข้าช่องอากาศในคาร์บูเรเตอร์ ล้นออกมาภายนอกที่เรียกว่าน้ำมันท่วม การปรับคาร์บูเรเตอร์ การปรับคาร์บูเรเตอร์นั้นโดยทั่วไปเริ่มจากการหมุนเข็มอากาศและเข็มน้ำมันเข้าจนสุดจากนั้นคลายเข็มอากาศออกประมาณ 1 รอบครึ่ง และคลายเข็มน้ำมันออกประมาณ 1 รอบครึ่ง จะทำให้เครื่องยนต์สามารถสตาร์ทติดได้ง่าย เมื่อเครื่องยนต์ถึงอุณหภูมิทำงาน จึงทำการปรับคาร์บูเรเตอร์อีกครั้งหนึ่ง โดยขันสกรูปรับรอบเดินเบาให้เครื่องยนต์มีความเร็วรอบ 170 รอบต่อนาที แล้วขันสกรูปรับส่วนผสมเดินเบาเข้าไปช้าๆ จนกระทั่งเครื่องยนต์มีความเร็วรอบลดลง และให้ปรับสกรูส่วนผสมเดินเบาไว้ในตำแหน่งกึ่งกลาง เสร็จแล้วหมุนเข็มน้ำมันเข้าจนกระทั่งเครื่องยนต์มีความเร็วลดลง จากนั้นคลายเข็มน้ำมันออก จนเครื่องยนต์มีความเร็วรอบลดลงหรือสะดุดอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงปรับเข็มน้ำมันให้อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลาง แล้วทดลองเร่งเครื่องยนต์จะต้องเร่งได้เรียบไม่มีอาการสะดุดเกิดขึ้น การตรวจสอบช่องหายใจของเรือนเครื่องยนต์ ช่องหายใจของเรือนเครื่องยนต์คือวาล์วซึ่งอยู่ด้านข้างของเครื่องยนต์ มีหน้าที่ระบายความดันในเรือนเครื่องยนต์ออกไป ช่องอากาศประกอบด้วยแผ่นไฟเบอร์กลมขนาดเล็ก ซึ่งยึดให้ปิดด้วยสปริง ความดันภายในเรือนเครื่องยนต์จะดันให้แผ่นไฟเบอร์กลมเปิดออก และช่องหายใจมีท่อต่อเข้าสู่คาร์บูเรเตอร์ เมื่อใช้งานไประยะหนึ่ง แผ่นไฟเบอร์กลมจะมีสิ่งสกปรกมาเกาะติด ซึ่งอาจทำให้วาล์วติดตายเวลาเปิดหรือปิด จึงควรถอดชุดวาล์วมาทำความสะอาดเป็นครั้งคราว และควรเปลี่ยนประเก็นใหม่เมื่อเปลี่ยนชุดวาล์วใหม่